ตายแล้วคนที่โรงพยาบาลศูนย์จังหวัดขอนแก่นรอบนี้ก็จะมาต่อสู้กับมัจจุราชที่มองเห็นตัว ระฆังดังขึ้นเรียบร้อยโหกัดเป็นงูเห่าดอกจันซึ่งมันไม่พ่นพิษไม่พ่นน้ำลายกัดเท่านั้นถึงจะปล่อยนะเพชรยกชกไม่ ระวังอย่าประมาทเล่นกับงูสู้กับพรานสันดานชั่ว เขินปล่อยตัวเมามัวให้ไหลหลงเฮงเจียหงกลางปีกอย่าประมาทเขินประมาทพลาดพลังชีพนี้จะดับลงเขินทะนงยิ่งแย่ย่อมแพ้งูเล่นจริงกัดจริงอันตรายเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนเข้าหาอีกนิดโยกซ้ายโยกซ้ายซ้ายขวาจ้องโยกซ้ายโยกขวาชกไม่เฉียดใบหูไปนิดเดียวไม่เอา แม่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 ถอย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 ตั้งหลักกันก่อน ถ้ากัดแขนตัดแขนถ้ากัดขาตัดขาถ้ากัดหัวตัดหัวตายสถานเดียวเพราะพิษมันจะร้ายแรงกว่างูจงอางหลายร้อยเท่าทีเดียวสำหรับงูเห่าดอกจัน ระวังลากมันมาลากมาเอาหาไกลๆอย่า พาลูกเจ้ามาไกลเวทีเลยเด้ออายเด้อให้ลูกเจ้ายืนอยู่ซื่อๆมองนั่งบ่อึดบ่อยากเอาพาลูกนั่งเนาะเจ้าเนาะช่วยจบก็สิปวดขาปวดพี่แข้งพอดีละเอ้าคันปวดกะยากะยุนานั่นเด้อเสือเอารถนั่นบ้านงูมาขายยกแล้วจ้องหน้าไปนะชกแม่ใบหัวอย่าให้ใบหัวหายนะอาจารย์สมพรชัยถ้าพลาดในวันนี้อาจจะไม่โชคดีสองครั้งที่ผ่านมาล่าสุดก็นะคะโรงพยาบาลศูนย์จังหวัดขอนแก่นและครั้งหนึ่งในชีวิตนะเกือบได้พาชีวิตนะคะไป ที่นะคะเกือบได้สูญเสียชีวิตนะคะที่โรงพยาบาลนะคะเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพราะเขาคนนี้ตระเวนทำการแสดงนอกสถานที่มาแล้วหลายที่หลายเวทีหลายจังหวัดเป็นนักแสดงที่มากประสบการณ์และก็ลีลาท่าทางการแสดงไม่เป็นรองใครเจ็บใจนี่เกินร้อยจะคู่กัดขึ้นมาเป็นท่าที่อันตรายเป็นท่าเหินเวหาซึ่งเป็นความสามารถเฉพาะตัวของเฮ่งเจียหงกลางเปียกนักชกวัย58เท่านั้น58ได้59 60จังสิได้รับเบี้ยเนี่ยนะขอให้แคล้วคลาดจากอันตรายเอาพอ เบิดยกว่าสันว่า